สวัสดีค่ะเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลสบายดีไหมโอสบายดีนะคะ เมื่อวานโอได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งมาแล้วโอก็ได้ลิปสติกมาสามแท่งเป็นแบบนี้นะคะ ยี่ห้อ Sleek จากแบรนด์อังกฤษนะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะมารีวิวดูว่ามันจะสวยแซ่บติดทนนานจริงอย่างที่เขาบอกไหมมันเป็นเนื้อ matte นะคะ เดี๋ยวโอจะทาให้ดูก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สีแรกที่เราจะมาลองกันนั้นก็คือสีนี้นะคะ Birthday Suit เดี๋ยวโอขออนุญาตแกะนิดนึง ดูซิเป็นยังไง เอ่อ packaging ก็โอเคนะ น่ารักดี โอว่าโอเค โอชอบ packaging แล้วก็เดี๋ยวขอดูซิกลิ่นมันจะเป็นยังไง กลิ่นนี้แบบ โอไม่ปลื้ม เพราะว่ากลิ่นมันจะออกแบบ chemical chemical หน่อย แต่สีเดี๋ยวโอมาดูก่อน เดี๋ยวโอจะลองทาดูนะ นี่นะคะคือสี Birthday Suit นะคะ สีมันก็ จะออกอย่างที่เห็นจะออกเป็น nude nude น้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูนะโอว่าเอ่อตอนทาเนี่ย มันก็โอเคนะ มันลื่นมันนิ่ม มันโอเคไม่ไม่รู้สึกว่ามัน matte มันแห้งเป็นแป้งมันไม่ใช่นะคะ โอเค คุณภาพโอถือว่าให้ผ่านใช้ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับแปรงแปรงนี้แบบว่าโอไม่ชอบห่วยแตกมากเลย เพราะว่ามันแข็งทำให้การทาของเราเนี่ย มันยากมันต้องเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ถึงจะแบบว่าให้มันดูดีให้มันเรียบเนียน แปรงนี่ต้องปรับปรุงนะจ๊ะ Sleek นี่ค่ะคือสี Birthday Suit นะ สีที่สองสีเอ่อ นี่จ้ะ Bitter Sweet จ้ะ formula นี่เนื้อครีมนี่โอเคแบบ ทึ่งนะคะพี่น้อง สีนี้เป็นขนาดสีนี้นะจ๊ะ โอ้โห รับกับหน้าดำๆของโอเลยนะเนี่ย โอเค สีสุดท้ายสี Fry Up สีนี้ก็จะเป็นสีออกแดงๆนะจ๊ะ แดงเลือดหมูเลือดหมู กล้องทำไมหน้าดำจังวะ แสงมันไม่ค่อยมีอ่ะ เออ อย่างนี้แหละอัตตามีกำเนิด โอเค เรามา ทากันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ค่ะเพื่อนสีนี้สี Fire Up สีแบบว่า อือหือ แดงเวอร์วังแดงเลือดหมูแดงนางมารร้ายแดงเวอร์วังอลังการนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าโอปลาบปลื้มแบรนด์นี้ มีความประทับใจอะไรบ้างโอก็ประทับใจในส่วนของส่วนผสมของเนื้อครีม formula มันนะคะเเขาบอกว่าเขาเคลมบอกว่าเป็น liquid liquid lipstick ซึ่งมันก็ใช่แล้วทาแล้วมันก็ matte ทาแป๊บเดียวเนื้อมันก็จะเปลี่ยนเป็นผงเอ่อเป็น ตัว matte ก็คือว่าเป็นตัว อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ โอเคโอมีความประทับใจอย่างหนึ่งส่วน เอ่อขนแปรงอย่างที่โอบอกขนแปรงโอไม่ชอบเพราะว่ามัน มันดู cheap cheap อ่ะมันทาแล้วมันไม่โอเคทาแล้วเนื้อสปุนเนื้อฟองน้ำมันเกลี่ยไม่ดีเกลี่ยไม่เรียบเลยอ่ะโอไม่ชอบเอ่อส่วน อย่างอื่นเม็ดทรงเม็ดสีโอเคใช้ได้ค่ะเม็ดสีถือว่าเอ่อได้คุณภาพอย่างที่เขาบอกมาจริงๆอ่าสุดท้ายเดี๋ยวโอจะมาสวอตให้ดูว่าสามสีนี้มันเป็นยังไงนะคะ นี่นะ อันนี้สี Birthday Suit Birthday Suit ก็จะเป็นดอกว่าชมพู nude nude งานคนดีนะคะงาน โอ้ยแอปเบลอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็น สี Chubby Cheek Chubby Cheek นะจ๊ะ อันนี้เป็นสีที่โอชอบมากชมพูชมพู nude nude นี่ ชมพูชมพู nude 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 น้ำตาลน้ำตาลซึ่งแบบว่าโอโอเคเลยแล้วก็ สีนี้ซึ่ง คนจะทาได้เป็นแบบว่างานกลางคืนอย่างเดียวงานกลางวันนี่คงจะแบบว่าไม่สามารถทาได้เพราะว่ามันจะดูแรงไปนิดนึงมันจะดูเปรี้ยวปรี๊ดไปนิดนึง นี่ค่ะ สี Fire Up สีแดง สีแดงช้ำๆแดงเลือดหมูเลือดหมูแดงแบบ แดงแบบฉันผ่านอะไรมาเยอะนะอะไรอย่างนี้ประมาณเช่นนี้นะจ๊ะนี่สามสีนี้สีที่โอโปรดปรานมากที่สุดคือสีตรงกลางแต่ว่าโอคิดว่าสีที่ทาแล้วเข้ากับโอมากที่สุดคือสีนี้ Chubby Cheek นะจ๊ะโอเค คุณภาพผ่านเนื้อแปรงห่วยไม่ชอบไม่ชอบเนื้อแปรงก็ต้องปรับปรุงราคาน่าคบน่าคบหานะคะโอเค แล้วเพื่อนๆเม้นมาบอกโอด้วยว่าชอบสีไหนกันบ้างนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามค่ะบ๊ายบาย